ยกอก ตึ๊ก
ท่านประธานในพิธีจะได้ถือกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า เรียก ยก
ด้วยนะคะ ก็เป็นการเผยแพร่กิจกรรมของเรานะคะมีความแพร่หลายยิ่งขึ้น ขอคิวนักศึกษา ขอบคุณพี่ๆทหารค่ะที่ให้ทางด่วนเนาะ
ได้แค่30 ครั้งแล้ว แต่ว่า ถึงช่วงเป็น10 ปี อ๋อไวจัง
ทุกคนเราเตรียมความลุกเลยนะไม่ใช่เป็นลมเนาะค่อยๆนะคะค่อยๆอย่าลืมกดบริจาคดวงตาและอวัยวะและดวงตานะคะอย่าลืมนะคะมีกิจ